วันนี้เราก็เดินกันมาเยอะมากเลยนะคะ ดูสิคะก้น ตูดออกแล้วนะคะ ตูด <laughs> ปั่นตูดกันเข้าไปนะคะ เดินทั้งเที่ยงทั้งบ่ายทั้งเย็นนะคะ วันนี้
ดูวิวดอยนางนอนนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดอยนางนอนตอนเย็นนะคะ ดูนะคะ
มีแสงด้วย
สวยไหมคะ
แสงเซนเซย่าอ้าวไม่ใช่ แสงพระอาทิตย์
กำลังตกดินเลยค่ะ
ตกลงไปแล้ว
สวยมาก
ตกลงไปแล้ว
ได้ยินเสียงพระสวดมนต์ด้วยนะคะ วันนี้เห็นไหมคะ
ซินนี่เลยรู้สึกร้อนเลยอ้าวไม่ใช่ นี่นะคะ แสง พระอาทิตย์ตกนะคะ สวยมาก
อันนี้ก็ทุ่งนานะคะ โอ้ยบรรยากาศตอนเย็นมีความสุขมากเลยนะคะ
ตอนนี้กี่โมงหกโมงกว่านะคะ
หกโมงกว่าค่ะ
ใกล้จะมืด
กินข้าวเสร็จเราก็มาเดินกันนะคะ มาออกกำลังกายค่ะ
พบค่ำสวอสแว
จะได้มาพบมาพบมาพบอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
พบ พบ พบค่ำสวอสแวนะคะ มันคืออะไรวะ อ่ะ